ยัง ยังไงเงา โดนครับ คอกไอช่อน ร้อยครับ ปิดเบรกก็งัดปิดเบรกก็งัด นี่ นี่ ร้อย คอกช่อน นี่ นี่นะครับ ผลงานเหยื่อนะนงปงปงชึ่ง สีแดงตาดำครับ เต็มปาก ฝากผลงานครับเดี๋ยวปล่อยครับเก็บรูปก่อน